สวัสดีครับนักเรียนทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ตะลุยแดนภาษาไทย วันนี้นะครับครูโอมจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับวิชาภาษาไทย ว่าแต่วันนี้เราจะเรียนเรื่องอะไรกันนั้น ไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ วันนี้นะครับเราก็ยังอยู่กับเรื่องมาตราตัวสะกด ซึ่งมาตราตัวสะกดที่เราจะเรียนกันในวันนี้ นั่นก็คือมาตราแม่เกยอ่ะมาตราแม่เกยมีลักษณะอย่างไร เราไปเรียนรู้พร้อมๆกันเลยครับ มาตราเกยนะครับ หรือเราจะเรียกว่าแม่เกยก็ได้ ซึ่งมาตราเกยหรือแม่เกยนั้น จะเป็นคำที่มียอยักษ์เป็นตัวสะกดนั่นเองคำไหนที่นักเรียนเห็นว่ามียอยักษ์เขี้ยวใหญ่เป็นตัวสะกดอยู่ด้านหลัง แสดงว่าคำนั้นเป็นคำในมาตราเกยหรือเป็นคำแม่เกยนั่นเอง สังเกตดีๆนะครับ มียอยักษ์เป็นตัวสะกด เมื่อเราได้เรียนรู้เกี่ยวกับลักษณะของมาตราเกยแล้ว ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปเรียนรู้เกี่ยวกับคำในมาตราเกย ว่าแต่จะมีคำอะไรบ้าง แล้วให้นักเรียนได้ฝึกอ่านกัน ในช่วงอ่านคำแคล่วคล่องนั่นเอง ไปอ่านพร้อมๆกันเลยครับ
อ่านคำแคล่วคล่อง
ในช่วงอ่านคำแคล่วคล่องนะครับคำแรกที่เราจะมาสะกดกันนั้นก็คือคำว่า ยาย เรามาสะกดคำว่ายายพร้อมๆกันนะครับ ยอ อายอ อ่านว่า ยาย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ยอ อายอ อ่านว่า ยาย คำต่อไปนะครับก็คือคำว่า เนย เรามาสะกดคำว่าเนยพร้อมๆกันนะครับ นอ เอยอ อ่านว่า เนย อีกครั้งหนึ่งนะครับ นอ เอยอ อ่านว่า เนยนั่นเอง ต่อมานะครับก็คือคำว่า หอย เรามาสะกดคำว่าหอยพร้อมๆกันนะครับ หอ อยอ อ่านว่า หอย หอ อยอ อ่านว่า หอย คำต่อมานะครับก็คือคำว่า อ้อย มาสะกดคำว่าอ้อยพร้อมๆกันนะครับ อ อยอ อ้อย ไม้โท อ้อย อีกครั้งหนึ่งนะครับ อ อยอ อ้อย ไม้โท อ้อย คำต่อมานะครับก็คือคำว่า มวยนั่นเอง เรามาสะกดคำว่ามวยพร้อมๆกันนะครับ ม อัว ยอ อ่านว่า มวย อีกครั้งหนึ่งนะครับ ม อัว ยอ อ่านว่า มวยนั่นเอง เรามาดูคำต่อมานะครับ ก็คือคำว่า กล้วย มาสะกดคำว่ากล้วยพร้อมๆกันนะครับ กลออัวยอกล้วย ไม้โท กล้วย อีกครั้งนึงนะครับ กลออัวยอกล้วย ไม้โท กล้วย คำต่อมานะครับก็คือคำว่าสร้อย เรามาสะกดคำว่าสร้อยพร้อมๆกันนะครับ สอรออยสอย ไม้โทสร้อย อีกครั้งนึงนะครับสอรออยสอย ไม้โทสร้อยนั่นเอง ซึ่งคำว่าสร้อยเวลานักเรียนอ่าน นักเรียนจะต้องอ่านออกเสียงเป็นซอโซ่นั่นเอง คำต่อมานะครับก็คือคำว่าป่วย เรามาสะกดคำว่าป่วยพร้อมๆกันนะครับปออัวยอป่วย ไม้เอก ป่วย อีกครั้งนึงครับปออัวยอป่วย ไม้เอก ป่วยนั่นเองอ่าป่วยใช่ไหมครับ เป็นไงกันบ้างครับกับการอ่านคำแคล่วคล่องในการอ่านคำในมาตราเกย ในเมื่อนักเรียนได้ฝึกอ่านคำแล้ว ต่อไปคุณครูจะพานักเรียนไปอ่านประโยค ซึ่งในประโยคแต่ละประโยคก็จะมีคำในแม่เกยอยู่ด้วย แล้วเรามาดูกันว่าคำเหล่านั้นจะมีคำอะไรบ้าง แล้วประโยคจะเป็นยังไง งั้นเราไปอ่านพร้อมๆกันเลยครับ ในช่วงลองอ่านประโยค ไปเลยครับ
ลองอ่านประโยค
ในช่วงลองอ่านประโยคในวันนี้นะครับ ประโยคแรกที่เราจะมาอ่านกันนั่นก็คือประโยคนี้เลย เดี๋ยวเรามาสะกดทีละคำแล้วอ่านรวมเป็นประโยคกันนะครับ เรามาดูนะครับก็คือยออายอยายทออัมทำกอลออัวยอกลวย ไม้โท กล้วย บออัวชอ บวช ชออี ชี อ่านรวมเป็นประโยคได้ว่า ยายทำกล้วยบวชชี จากในประโยคนี้นักเรียนสังเกตไหมครับว่ามีคำอะไรที่เป็นคำในมาตราเกย คำไหนเอ่ย เฉลยนะครับ ในประโยคนี้คำที่สะกดด้วยมาตราเกยนั่นก็คือคำว่า ยายกับคำว่า กล้วยนั่นเอง มีใครตอบถูกไหมเอ่ย เก่งมากๆเลยครับ เรามาอ่านประโยคที่สองกันนะครับ ประโยคที่สองก็คือประโยคนี้เลยครับ ก็คือเรามาสะกดแล้วก็อ่านรวมเป็นประโยคกันนะครับ คออุนอ คุณ นออายอ นาย สออัวมอ สวม สอรออยอสอย ไม้โท สร้อย สออี สี สออัวยอ สวย งออามอ งาม อ่านรวมกันเป็นประโยคได้ว่า คุณนาย สวมสร้อยสีสวยงาม จากประโยคนี้นักเรียนสังเกตไหมครับว่ามีคำไหนเอ่ยที่อยู่ในมาตราเกย คิดดีๆแล้วตอบดังๆได้เลยครับ เฉลยนะครับก็คือมีคำว่า นาย มีคำว่าสร้อย แล้วก็มีคำว่าสวยนั่นเอง ในประโยคนี้มีคำที่สะกดด้วยมาตราเกยถึงสามคำด้วยกัน เราไปประโยคต่อไปกันเลยครับ ประโยคต่อมานะครับก็คือประโยคนี้เลยครับจากรูปนักเรียนก็สังเกตได้แล้วใช่ไหมครับว่ามันจะต้องเกี่ยวกับอะไรเรามาอ่านประโยคนี้พร้อมๆกันเลยนะครับ พออีพีไม้เอกพี่ชออายอชายซออมอซอมไม้โทซ้อม ตออยอตอยไม้เอกต่อยมอวยอมวยอ่านรวมกันเป็นประโยคได้ว่าพี่ชายซ้อมต่อยมวยนั่นเองอ่าจากประโยคนักเรียนสังเกตไหมครับว่ามีคำไหนเอ่ยที่อยู่ในมาตราเกยถ้าใครรู้แล้วตอบเสียงดังๆได้เลยครับ เฉลยนะครับในประโยคนี้มีคำที่สะกดด้วยมาตราเกยได้แก่คำว่า ชายกับคำว่าต่อยมวยนั่นเองมีใครตอบถูกไหมเอ่ยเก่งมากๆเลยครับ เป็นไงกันบ้างนะครับนักเรียนกับการอ่านคำแล้วก็การอ่านประโยคในมาตราเกยไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับให้นักเรียนสังเกตแค่ว่า คำไหนที่มียอยักษ์เขี้ยวใหญ่เป็นตัวสะกดแสดงว่าคำนั้นอยู่ในมาตราเกยนั่นเองหลักการแค่นี้จำให้แม่นเลยนะครับ ต่อไปนะครับก็จะเป็นช่วงที่นักเรียนจะต้องฝึกฝนตัวเองนั่นก็คือในช่วงแบบฝึกหัดนั่นเองมาดูกันว่าวันนี้ครูโอมจะให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดอะไรไปดูกันเลยครับ
แบบฝึกหัด
แบบฝึกหัดในวันนี้นะครับที่คุณครูจะให้นักเรียนไปฝึกทำนั่นก็คือให้นักเรียนบันทึกสรุปความเข้าใจมาตราเกยลงในสมุดพร้อมยกตัวอย่างคำที่อยู่ในมาตราเกยมาสิบคำด้วยกัน แบบฝึกหัดที่สองนะครับก็คือในเล่มสีชมพูนี่เลยก็คือแบบฝึกเสริมในหนังสืออ่านออกเขียนได้เล่มที่สามหน้าที่สี่สิบสองนั่นเองเป็นไงกันบ้างครับกับการเรียนรู้ในวันนี้ได้ความรู้ไปเยอะเลยใช่ไหมครับแล้วอย่าลืมไปทบทวนแล้วก็ฝึกฝนตัวเองอยู่บ่อยๆนะครับสำหรับวันนี้ครูโอมขอลาไปก่อนสวัสดีครับ บ๊ายบาย